โรงเรียนบ้านแสงจันทร์ เมล็ดพันธุ์แห่งความฝันกำลังถูกบ่มเพาะจากครอบครัว โรงเรียน และชุมชน ภายใต้ร่มเงาของโครงการแม่ของแผ่นดิน เด็กหญิงอุไรวรรณ โสภาโพ หรือน้องน้ำตาล เด็กหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วัย สิบสอง ปี กับความฝันเรียบง่าย แต่เปี่ยมความหมาย อยากเป็นครูสอนภาษาไทย เพื่อส่งต่อถ้อยคำ ความคิด และคุณค่าให้เด็กรุ่นต่อไปเติบโตอย่างมีทิศทาง
ร้ายแรงมากเลยค่ะ เพราะว่าทำลายปอด แล้วก็ทำลายหัวใจเรา เป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนไปยุ่งค่ะ ชอบทำงานบ้านค่ะ ช่วยพ่อแม่ค่ะ อยากเป็นครูค่ะ บอกนักเรียนว่า ไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มันเป็นสิ่งไม่ดี ทำร้ายปอด ทำร้ายหัวใจค่ะ
เช่นเดียวกับเด็กชายกิติพงษ์ น้อยมณี หรือน้องกิต เด็กชายวัยเดียวกัน ผู้หลงใหลในกีฬา โดยเฉพาะฟุตบอล ที่สอนให้รู้จักวินัย น้ำใจนักกีฬา และการไม่ยอมแพ้ ซึ่งมีเจชนาธิป เมสซี่ และโรนัลโดเป็นแรงบันดาลใจ ความฝันของเขาคือการเป็นครูพละ เพื่อพาเด็กๆออกห่างจากอบายมุขด้วยพลังของสนามกีฬา
เล่นกีฬาเยอะๆครับ มีเจชนาธิปครับ แล้วก็เมสซี่โรนัลโดครับ อย่าไป อย่าไปสูบครับ มันอย่าไปเสพครับ มันไม่ดีครับ อย่าไปใกล้ครับ ก็ตั้งใจเรียนอยู่ครับ แล้วก็เล่นกีฬาตอนเที่ยงแล้วก็กลับบ้านสอนว่ายาเสพติดมันไม่ดีครับ แล้วก็ยาเสพติดทำให้คลั่งครับ แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ เล่นบอลให้เยอะแล้วก็สอบติดโรงเรียนกีฬาครับ
เยาวชนกลุ่มนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่คือผลผลิตจากการทำงานอย่างต่อเนื่องของโครงการแม่ของแผ่นดิน ที่มีโรงเรียนเป็นพลังสำคัญ คอยประคับประคองผลักดันและเปิดพื้นที่แห่งโอกาส
ซึ่งโรงเรียนก็มีส่วนร่วมในการส่งนักเรียนเข้าไป แล้วก็ผลที่ได้รับในการจัดทำของกองทุนบ้านแห่งแผ่นดินนี้นะครับ แม่ของแผ่นดินนี้ก็คือเราอะมีความเชื่อมั่นนะครับในเด็กแล้วก็เด็กได้แสดงศักยภาพในเรื่องการแสดงแล้วก็ ใน ความกล้าหาญในการบอกเล่าในเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องในยาเสพติดในชุมชน ซึ่ง สิ่งนี้แหละครับเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนของชาติ แล้วก็เด็กที่อยู่ในวัยเรียนประถมนั้นนะ ได้ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งจะขอขอบคุณ ทางหมู่บ้านเป็นอย่างอย่างสูงนะครับ ที่ได้นำเด็กจิตอาสาเหล่านี้นะครับ มา เป็นวิทยากรให้กับโรงเรียน
ขณะเดียวกันการดูแลเยาวชนไม่ได้หยุดอยู่แค่ในรั้วโรงเรียน แต่ขยายไปถึงสุขภาพกายและใจ ผ่านการทำงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ยืนอยู่เคียงข้างชุมชนอย่างใกล้ชิด
เราก็จะมีกิจกรรมนะคะที่ดำเนินการร่วมกันกับกองทุนนะคะเช่นให้ความรู้ในชุมชนแล้วก็มีการดำเนินการคัดกรองผู้ที่เสพยาเสพติดในชุมชนแล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟูของผู้ติดยาเนี่ยไปบำบัดมาแล้วนะคะแล้วก็มีการดูแลหลังจากการฟื้นฟูบูรณาการร่วมกันนะคะในชุมชนระหว่างผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะแล้วก็กรรมการกองทุนแม่ต่างๆนะคะที่แต่ละหมู่บ้านได้ดำเนินการ
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะรากฐานที่เรียกว่าชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนที่ไม่ผลักไสเด็กออกนอกวง แต่เลือกจะดึงเด็กกลับเข้ามาในอ้อมกอด หากใครพลาดพลั้งจะไม่ถูกซ้ำเติม แต่จะถูกชวนมาพูดคุยบำบัดและฟื้นฟู ก่อนส่งต่อไปสู่การสร้างอาชีพ จนสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง และไม่หวนกลับไปสู่เส้นทางเดิม
กองทุนแม่ของแผ่นดินนี่เป็นเป็นเป็นการทำงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยสันติวิธีไม่ให้เกิดความขัดแย้งกันในชุมชน การทำงานกองทุนแม่เนี่ยมันจะทำงานเป็นขั้นเป็นตอน แต่ละขั้นตอนก็ใช้เวลาพอสมควร สร้างความรับรู้ให้กับ ชาวบ้านทุกๆคน สร้างความรับรู้ให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งพอเราทำงานแบบนี้เสร็จแล้วนี่มันได้ได้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมเป็นจำนวนมาก ได้กิจกรรมไปทำกิจกรรมที่ที่เราไปทำในในในแต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดนี่ก็เกิดจากชาวบ้านเสนอขึ้นมา ว่าอยากจะทำอะไรทำอะไรทำโครงการนี้นะมันถึงจะป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ เช่นโครงการครอบครัวอบอุ่นนะครับเรื่องของค่ายเยาวชน เรื่องของกีฬาสำหรับเยาวชนนะครับการทำงานร่วมกับรพสต การทำงานร่วมกับโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเนี่ยสำคัญเพราะเป็นลูกหลานเรามาเรียนที่นี่นะครับ
ข้อตกลงของชุมชนแห่งนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เราไม่ได้ดูแลแค่ลูกหลานของเรา แต่ต้องดูแลลูกหลานของกันและกันเมื่อเห็นปัญหา อย่าปิดบัง เพราะการช่วยกันคือวัคซีนที่ดีที่สุดของสังคม โครงการแม่ของแผ่นดินอาจไม่ใช่คำตอบของทุกปัญหา แต่คือแสงสว่างเล็กๆ ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งกล้าฝัน ครอบครัวหนึ่งกล้าเปิดใจ และชุมชนหนึ่งกล้ายืนหยัดร่วมกันปกป้องอนาคตของแผ่นดิน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน